สวัสดีค่ะพบกับช่องมุกกี้นะคะพบอีกแล้ว Today review ขนมจีนนะคะ Thai food นะคะ The famous of Thailand today มุก cooking นะคะอ่าขนมเส้นนะ ขนมจีนนะคะ Fish ball and noodle
รับรับจัดเลย
โอเค we try
สี่สิบสามยี่สิบ
อืมไม่อร่อยเลยว่ะเจ๊เฉยเฉยโอเค This is all <laughs> มุกถ่ายคลิปไฟนะคะ
มาแล้วจ้ะร้อนมาเลย
โอเค ขอบคุณค่ะ Thank you so much. See you again next next clip นะคะ บ๊ายบาย